พ่อพ่อเป็นคนขับเครื่องบิน
อย่างที่
พ่อเป็นคนขับเครื่องบินผมรู้
เหรอ พ่อเป็นคนขับใช่ไหม
ใช่
มีปืนเหลือไหมแบ่งพ่อหน่อยโหพ่อเจอแต่พยาบาล เจอ โอ้ยทำไมพยาบาลพยาบาลเนี่ยขึ้นมาสุก
เฮ้ย ทำไมพ่อเดินผ่านน่ะ
พยาบาลนะครับ ผมพร้อมแล้วครับ ผมมีพยาบาลเยอะครับ ใครจะยิงมาเลยครับ ผมมีแต่พยาบาลครับทุกคน
แต่คนยิงเฮ้ย
เฮ้ยพ่อถูกยิงเฮ้ยเฮ้ยต่อยไหมต่อยเลยดีไหมนี่เอาดิเอาดิ <laughs> ต่อยตาย
เอาพ่อ
เอาใครยิง
ผมนี่แหละ
เอาเอาเหรอ
ผมมายิงช่วยพ่อ
เอาเหรอ thank you มากเลยลูกพ่อ
เอาปืนมายิงเลย
นี่ไง
ผมไม่ปืน
ได้ปืนละโอเคนะใช่ไหมลูก
เฮ้ยคนคนคน
ไหนคนอยู่ไหนนี่ มีปืนแล้ว ห้าวจัดมีปืนแล้วห้าวจัดเฮ้ยใครยิง โอ้โหแม่สาวน้อยยิงโอ้ย
โอ้ย
เป็นไงล่ะครับ พ่อยิงไหมเนี่ย พ่อได้ยิงไหมเนี่ยเอาเหรอ
พ่อยิง ปัด
หรือว่าแบบยิงคนเหรอนั่น
ปัด
ลูกกีตาร์ กีตาร์ยิงคนเหรอลูก
ได้
โอ้โหลูกยิงได้ไหมเนี่ย
โอ้
ยิงเขาตายไหมลูก
ได้โอ้โห
โอ้โห
น้องยิงสองตัว
เก่งเกินเก่งเกินเก่งระเบิดระเบ้อ เก่งเกิน
ระเบิด ตึ้มพ่อพ่อมาเอากระบอง
พ่อไปดูเฮ้ยคนฮัลโหล my friend กดนี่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  แล้วทำไมไม่โดนหัวสักนัดเลยอะลูก
ก็พ่อไม่ลาก มันขึ้นไง
เอ้ยมันไม่โดนหัวเลย โอ้โห คนอื่นยิงเขายิงหัวนะพ่อยิงข้างล่างมันนะลูก ข้างข้างล่าง
ยิงไข่มันนะ วงบีบวงบีบ
ลูกพ่ออยู่ไหนเนี่ย มา มามารวมๆกันหน่อย
พ่ออะไร
พ่อเบอร์เบอร์หนึ่งอ่ะพ่อที่หนึ่งอ่ะพ่อวันเนี้ยเฮ้ยใครยิง
เบอร์หนึ่ง
โอ้โห โอ้โห เอาอย่างนี้เลยเหรอครับเอาอย่างนี้เลยเหรอครับเตะเตะเตะโอ้ยไข่ล้านนี่ ขอเล็งหัวหน่อยได้ไหม ว้ายยิงทำไมนี่ลูก
น้องยิงเหรอ
โอ้พ่อจะลากหัวคมๆซะหน่อย
เฮ้ยคนคนคน
เฮ้ยเหมือนพ่อจะได้กุญแจคลังแสงมาลูก ใครได้อะเพื่อนเราได้เฮ้ยเพื่อน มาเปิดกุญแจหน่อย
แล้วเอ้าทำไมพ่อรู้อ่ะ
นี่ไงนี่นี่นี่ถ้าเขามีแบบนี้แสดงว่าเขามีกุญแจคลังแสงนะพอบอกลูก นี่
พ่อก็เปิดไมค์คุยกับเพื่อนสิ
เดี๋ยวพ่อเปิดไมค์ก่อนฮัลโหลเพื่อนเบอร์สองเบอร์สอง
เพื่อนเบอร์สาม เออสองนะ
ฮัลโหลเพื่อนเบอร์สองนายเก็บกุญแจได้ทำไมไม่มาเปิดฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลเพื่อน เงียบเลยเงียบเลย
ขออะไรอีกอ่ะ
ฮัลโหลเพื่อนมาเปิดคลังแจครับทุยทุยมาเปิดกุญแจคลังแสง ฮัลโหลเพื่อน
ผมไปหากุญแจคลังเสงเหรอคลังคลังแสงก่อนเลย
เพื่อน
เฮ้ย
เนี่ยนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนเออเออเออยิงไม่โดนหัวเลยเฮ้ย
โอ้ไม่วะ โมซินเลยอยู่
เนี่ย
มัวตาจักเทือเลย ยิงวัวคาจักแต่จักตัวเลย
นี่ยอย่อ
นี่นะ เกือบตาย
ให้เพื่อนเปิดกุญแจอ้าว เพื่อนเปิดกุญแจคลังแสงหน่อยเพื่อน นี่อยากได้นี่อยากได้ปืนแดงอยากได้ปืนแดง
เฮ้ยเพื่อนมาแล้วพ่อ
เพื่อน เปิดคลังแสงไว้เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยพ่อ ลูกเทนจิโร่
มันไม่รู้เรื่องปะเนี่ย
พ่อพ่อเจอเทนจิโร่ไหม
ไหนเฮ้ยเธอเจอเจอโอ้ยอย่างเท่
ผมก็เจอ
เฮ้ย
อย่างเท่เพื่อนไม่ได้เกาะด้วยยังไง
เอาว่ะเอาว่ะ ดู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 หน้า ดูหน้าเนซึโกะเลยดูหน้าเนซึโกะ
ไอ้เกาะโคตรตึงใส่กรงเล็บ
เออยังงงเลยแบบก็ตึง อยากรู้จังว่าดาบทันจิโร่มันจะเป็นแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนี
ไฟไหมอ่ะ
ต้องมีสัก
ไม่ลูก พ่ออยากรู้จังเลยว่าดาบทันจิโร่เนี่ยมันจะเป็นแบบคลื่นน้ำเหมือนในการ์ตูนไหมลูกเคยดูการ์ตูนไหม
เฮ้ย
เคยใช่ไหม
ผมดูถึงภาคห้าแล้ว
ภาคอืมมันมีแค่ภาคสามหรือเปล่า
โอ้ภาคสามนะ
<laughs>
หรือว่าภาคสี่ก็ได้เป็นเก่ง
เออภาคสี่ก็ได้ลูกพ่อเก่งอยู่แล้วตึงหมดเลย
หรือว่าภาคสอง
เดี๋ยวนะเอ้ยวงบีบพ่อ
พ่อ เหลือสี่คน
ยอ
พ่อก็กด
เฮ้ยเหลือทีมนึงเหลือทีมนึง
ทำไมพ่อไม่กดน้ำหอมล่ะ
น้ำหอมคืออะไรอะลูก
ถุงเท้าไงถุงเท้าเน่า
จริงเหรอกดทำไมอะ
นั่นไงแล้วมันจะเพิ่มเลือดได้อะ
จริงเหรอ เอากดก็ได้
นั่นไง
อ๋อมันแบบเอาไว้ดมถุงเท้าไว้ดมเหรอ
ถุงเท้าเน่า
ไอ้ยะถุงเท้าดมก็ได้ว่ะ
ดมแล้วมีพลังขึ้นผมดมแล้วนะ ผมแข็งแรง
ดมแล้วมีพลัง ดมแล้วมีพลังใช่ไหม
ทนทานแต่ว่าเข้าโรงพยาบาลก่อนก่อนจะแข็งแรง
เฮ้ยคนคน
เฮ้ยคนคน
เฮ้ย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 
คนคนยิงโอ้ไม่ว่าโมสินเลยอยู่เออตายตายข่อยตาย
เฮ้ยพ่อจะตาย
ข่อยตายตายเท
เฮ้ยนี่ไงล้มไปดิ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  กลางไอวอกลางไอวอกลางแล้วอังอีก
พ่อไปทุบดอกมันไล่บินมาทุบผมเนี่ยเออ
แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพ่อล้มพ่อล้มเอ้ยพ่อจะตาย เมื่อกี้พ่อเกือบล้มมาลูก
เฮ้ย พี่ผมผม มีคนยิงผมโคตรตึงผมบอกแล้วไงว่ามันพี่บอกแล้วไงว่ามันตึง
เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าว
มันหยุดกังยังไงเนี่ยมันหยุดยังไงเนี่ยเอ้ยเจ้าโอเค
พี่พ่อผมได้มาสูงหน่อย
เฮ้ยพ่อไปแล้วลูกพ่อไปแล้วใครยิงลูกกู นี่
แตกหนึ่ง
แตกแล้วเหรอ
พ่อมาสูงหน่อย เฮ้ย
มันอยู่ไหน
ผ่าน
เอ้า
เย้ วู้ เพื่อนปาดคอไปหนึ่งทีครับพี่พี่ อ้าวพ่อผมกดเล่นดีเมื่อกี้
ครับ